ตรงนี้เหรอ
อืม
ตรงนี้ โอ้ยไอ ตรงนี้
ไม่ใช่ใส่ดีๆอ่ะ เออนั่นแหละเออ ขันเลย
เออ
อืม
และ
เออขันไปเลย
ถ้ายังรั่ว ก็เจม
ขันไป
ถ้ายังแตกมันปะย่างเลย
เออ ขันไปขันขันเอาขันเอาร้อยเอาขันเอา ใส่จับยังไงจับประแจจับยังไงจับประแจจับสองจับสองขาจับสองมือ เออประคองด้วยเออ
มันสู้ฉันคลั่งคลั่งคลั่ง เนี่ยประมือดองหน่อยได้
จับยังไงจับยังไงป้าบอกจับนะ
โอ้ยไปไหนกุญแจเนี่ย
นี่ประมือดองเอ้ย
ไปไหนกุญแจ
มาทับทิมลอง
เมื่อเช้าหลานที่ไปไหนกุญแจ
ไอ้เจ็บเลย
ที่ไปไหนกุญแจเนี่ยโอ้ยที่ไปไหนกุญแจ ที่ไปไหนกุญแจ ที่ไปไหนกุญแจ
จับตรงๆว่ะจับตรงๆว่ะจับสองมือว่ะ เออ
และ แล้ว
หนีบมือเออ
เนี่ยที่ไปไหนกุญแจ จะทำงานเสร็จไหมเนี่ย ที่ไปไหนกุญแจ ไกลแล้วนะ ไปแล้ว
ยังไม่แน่นขันมา
แล้ว
อีกยังไม่แน่น
อยาก ไปกุญแจ
ใส่มือใส่ยังไงมือน่ะมือใส่ เออ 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 เออเดี๋ยวเอาออกก่อนเอาไปแจออกก่อนเออเอาใส่ไม้
เอ้ย ไปกุญแจเอ้ย ไปกุญแจ อยากเอาละ เจ้าเก่าเก่า ละเอีย เอีย ใหญ่
อ๋อ พอแล้วมันจะหนีบมือตัวเองอ่ะ
ไอ้ติ๊กไอ้ติ๊ก
ทางนี้ด้วย ทางข้าง ยกขึ้นนะ ใส่แล้วยกขึ้น เออเออ
ที่ไปกุญแจที่ไป
เอา
ที่ไปที่ไป
ไหนเออแน่นแล้วแน่นแล้วแน่นแแล้วนั่นแล้วป่ะ
มาดูดิ แล้วก็
ไม่ดูมันเบียดไหม
มันไม่ได้ติดมือ
หมุนดูหมุนล้อดู โอเค
แล้วจะเอาอะไรขึ้น
แล้วก็ ขอบคุณครับก่อนขอบคุณท่านผู้ชม
ขอบคุณครับผู้ชม